เสียงนกฮูก จะอัดเสียงนกฮูก หนาวแล้วนกฮูกมาแล้ว มาตั้งแต่เมื่อวานเย็น เพราะจังเลย เสียงนกเสียงกา <laughs> อยู่บนต้นพระเจ้าห้าพระองค์นั่น ดีจังเลย บ้านเรามีต้นไม้ใหญ่ หลายต้น รอบบ้านเลย เมื่อปีหลายปีก่อน มีพายุแรงมา ต้นไม้หักครึ่งต้น นั่นกระรอกค่ะ กระรอกตื่นแล้วค่ะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้อัดให้ใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดี อ๋อ มาดื่มกาแฟด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ เกือบหมดแก้วแล้วค่ะ